ช่วยด้วย โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สมุด
เออ
ไอ้เงือกมานี่ลูก
เออ
สมุดเป็นไงลูกเป็นเงือกเป็นไง
อุ้ย พ่อจ๋า
ฮะ
ที่นี่ไม่มีใครเลยจ้ะพ่อ
แสดงว่าเป็นเกาะล้างลูกเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
กู กลัวมี
อ้าว
เอ้า
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ท่านฤาษี
เอ๊ะ
เอ้าท่านไปอยู่ไหนมาเนี่ยทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นเลย
ทำไมมึงไม่ถามพวกมึงล่ะ
ท่านท่าน
มานั่งก่อนจ้ะมานั่งนี่ก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนขอรับท่าน
มานั่งได้จ้ะไม่เป็นไร
ไอ้หนู
จ๋า
ตามีเรื่องจะบอก
ตาจะบอกอะไรหนูอะ
มึงรู้ไหมเขาทายตัวแสดงตั้งแต่ลิเกเรายังไม่เล่น ไม่รู้เป็นอะไรพอบอกพระอภัยมณีหลวงตาต้องเป็นกูแน่ๆ
ทำไมรู้ล่ะ
นี่ถ้าชิงทุนนี่ก็ได้กันหลายคนเลยเนี่ย ว่าอยู่แล้วเชียวบอกเป็นตัวหนักที่สุดในเรื่องหนักจริงๆกลัวออกมาฉากแรกก็เก่งคอมเมนเท่ๆแล้วนะ
เออ
เอางี้นะ
ตามมาแล้ว
หลวงตา หลวงตาช่วยกระผมด้วยขอรับ
แม่หนูมาแล้ว
หลวงตา